แอดมินท๊อปรีวิวครับ พ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะฮะรถสวยๆเรียกว่าเป็นรถเก๋งแต่งซิ่งสำหรับวัยรุ่นนะฮะหรือว่าเป็นวัยแบบทำงานวันนี้ ขอแนะนำหนึ่งคันครับผมโปรโมชั่นพิเศษเลยนะฮะคันนี้ออกรถง่ายสบายๆเป็น HONDA City ครับตัวนี้แต่งแบบมาดุดันนะฮะถ้าถามว่าเซอร์ไหมแบบ จะเรียกว่าเซอร์ก็ได้เขาตกแต่งแบบ โอ้ยเอกลักษณ์ลงตัวจริงๆฮะสวยจริงๆฮะคันนี้อ่ะเดี๋ยวให้มาดูที่ด้านหน้ากันเลยนะครับ เรียกว่าไฟด้านหน้านะฮะจะออกสีฟ้าๆนิดนึงครับออกสีฟ้าๆนิดนึงเพราะเขาไปตกแต่งมาเขาบอกแล้วไงว่าเป็นรถแต่งซิ่งนะฮะคิ้วด้านคิ้วด้านหน้านะฮะตรงนี้ โอ้ยสวยมากเลยฮะสัญลักษณ์ Honda ใหญ่นะฮะติด Type R ให้หน่อย เสริมความเท่นะฮะเป็นรถสปอร์ตของค่าย Honda เป็นตัว Type R แต่ตัวนี้เราติดให้แบบเหมาะเจาะนะฮะกระจังหน้า ตรงนี้ครับเป็นที่ บายแน่นมากนะฮะสะอาดมากๆอ่าเดี๋ยวดูภายในผมพาไปดูด้านในต่อครับผม อ่านะฮะเป็นไงครับเมื่อกี้ดูด้านหน้ามาแล้วมาดูด้านในกันบ้างครับ ตัวนี้โอ้โหเรียกว่าเป็นตัวรองท็อปต้องมาแนวนี้เลยครับพวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ตแบบยูริเทนนะฮะสามก้านสวยๆปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะฮะอยู่ด้านซ้ายครับ หน้าจอตรงนี้ถ้าเปิดไฟแล้วแบบเล่นได้เลยนะ หน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วครับ ยังเล่น เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ ก็ได้นะฮะเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธได้เลยครับผม ส่วนที่ตรงนี้นะฮะเป็นปุ่ม push start ครับรถสตาร์ทเครื่องยนต์อัตโนมัตินั่นเองฮะออกแบบมาได้ทันสมัยระบบแอร์จะมาแบบออโต้นะฮะจะเป็นไฟครับถ้าเราเปิดกุญแจนะฮะส่วนเกียร์มาแบบเกียร์ ซี วี ที ขับนุ่มนวลการปีนเกียร์นุ่มนวลมากๆ เบาะหนังนะฮะแล้วยังมี Defi ครับผมโอ้โหเป็น Defi นะฮะ แน่นะฮะเรียกว่าเป็นตัววัดอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องยนต์ความร้อนของหม้อน้ำอะไรต่างๆนี่อยู่ตรงนี้เลยพวกรอบอะไรต่างๆนะฮะสำหรับสาวๆที่มานั่งตรงนี้ต้องบอกว่าโอ้ยตายแล้วนะฮะหล่อมากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับรถสวยๆวันนี้อยากได้ City นะฮะตัวแต่งซิ่งครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า วันนี้โปรโมชั่นพิเศษ ออกรถศูนย์บาท อนุมัติไวภายใน สาม ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะหรือว่าลูกค้ามีเงินเดือนผ่านบัญชีดอกเบี้ย สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอันนี้ต้องมาเลยนะ มีขับฟรี เก้าสิบ วันครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ